จิตกับความคิดมันก็เหมือนหูกับเสียง เสียงมันก็ดังอยู่ หูก็เลยได้ยิน ความคิดนั่นท่านเรียกว่าธรรมารมณ์ มันเก็บมาจากสัญญาจากเวทนาจากวิตกมันอยู่ภายนอก มันก็มากระทบเข้ากับจิต จิตก็เป็นผู้รู้อารมณ์ เพราะฉะนั้นจงคิดเสมอว่าเสียงที่เราไม่ได้ฟังแต่มันได้ยิน จิตที่มันคิดเราไม่ได้คิดแต่มันคิดเองมันคืออารมณ์ของจิต กลับคืนมารู้ความคิดนั่นแหละ ความคิดก็ดับลง คิดอีกก็รู้อีก มันก็ดับลงอีก เมื่อเรารู้มันบ่อยๆ ความคิดถี่ขึ้น ความรู้เร็วขึ้น เอาไปเอามา มันก็รู้แต่ละครั้งเรียกว่าอภิญญายะ รู้10 หน 100 หน พันหน หมื่นหน แสนหน มันก็จะกลายเป็นสัมโพธายะ ฝึกจนมันเก่งขนาดว่าสัมโพธายะคือรู้พร้อมเฉพาะคิดเมื่อไหร่ตัวรู้ก็รู้พร้อมเมื่อนั้นก็หยุดลงไปเพียงแค่นั้น เหมือนเราหัดอ่านหนังสือ รอใส่สระโอขึ้นมารออรอโอโลโรงอโรง รอเรือสระเอียนอหนู รอเอียเรียเรียนอเรียนโรงเรียนบอบาบานอบานเอกบานไม่โทบ้าน อเอเพเพโรเพศโรงเรียนบ้านแพทย์อันนี้หัดอ่านใหม่ แต่พอเก่งๆเข้านั่งรถผ่าน ไม่ได้จอดอ่านโรงเรียนบ้านแพทย์ จากตัวใดอยู่ใส่ไปยังจังใดอ่านความคิด มันคิดเราอ่าน ถือว่าความคิดนั้นมันมาให้เราอ่านให้มันทันรู้ให้มันทัน ถ้าเรารู้มันก็หยุดทันทีเลยมันก็อ่านทัน จึงบอกว่าอ่านใจตนให้มันออก จึงจะบอกใจได้ จึงจะใช้ใจเป็น จึงจะเห็นสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น นี่มันคิดให้เราอ่านว่าโอ้นี่คิดแล้ว ฉันไม่ได้คิด มันก็หยุด มันคิดอีกก็อ่านอีก จนมันรู้กันเองโดยอัตโนมัติ